สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ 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 เจอกันอีกแล้ว
จากวันนั้นที่แถลงไป feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างคะพี่ปราบ
ผมดีนะ หลังจากที่แถลงข่าวในวันนั้นไปก็ ในความรู้สึกผมก็คือคน
ได้เคลียร์
ได้เคลียร์ได้เคลียร์เอาเอาแค่ตัวเองก่อน ตัวเองได้พูดในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริง ได้พูดได้พูดไอ้สิ่งที่ ที่พี่ๆทุกคน พี่ๆน้องๆเราทุกคนยังไม่ได้ยิน แล้วก็ได้พูดไปแล้วเนี่ย ผมว่านอกจากผมเคลียร์แล้วเนี่ย พี่ๆน้องๆเราก็เคลียร์ แล้วก็ feedback ที่ได้กลับจากพี่ๆน้องๆนักข่าวเราก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ ประชาชนทั่วไปที่ไปเจอแฟนหนังแฟนละครก็ดีดีขึ้นหมดฮะทุกอย่างดีดีในสำหรับตัว
แฟนๆเขาว่ายังไงบ้างคะ feedback จากแฟน
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมันมีแบ่งแบ่งคนเป็นอ่าน่าจะสามสามจำพวกนะครับ มีมีมีพวกเราจะมีอยู่สามกลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นแฟนคลับผมอยู่แล้ว ซึ่งเขาติดตามเรามานานแล้วก็ แล้วก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไง ก็ คือโดยโดยข่าวที่ออกไปเนี่ย เขารู้ว่ามันมีเหตุมีผล แต่เขารอแค่ผมมาพูดแค่นั้นเองนะส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มจะเป็นกลุ่มนักเลงคีย์บอร์ดนะนักเลงคีย์บอร์ดเขาก็จะเป็นถามว่าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับเพราะเขาไม่รู้จักเรา พอเขาไม่รู้จักเราเนี่ยพอมันมีกระแสข่าวออกไปอะไรออกไปปั๊บเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่า เอ่อสื่อสื่อสามารถที่กำหนดชีวิตคนได้ แล้วก็ แฟนแฟนๆทั่วประเทศทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ได้มาสัมผัสคนแบบใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่ที่จะอยากจะรู้จักใครเขาก็จะดูจากข่าวอะไรเงี้ยเราประกอบกับตัวตัวพี่เป็นคนที่อย่างที่น้องๆรู้กันก็คือพี่ทำงานอย่างเดียวแล้วพี่ไม่ไม่ค่อยได้เป็นข่าวเพราะก็จะไม่ค่อยรู้จักตัวตนกันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือ จะเป็นกลุ่มที่ เอ่อเขาเรียกว่าเสพข่าวแล้วก็ใช้ข้อเท็จจริง ในการที่จะมาหักล้างนะครับ กลุ่มแรกคืออ่านข่าวแล้วรอฟังผมพูดเพราะเชื่อเราอยู่แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคือเอาข้อเท็จจริงมามา balance กันนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เอ่อพออ่านข่าวว่าเชื่อเลยเชื่อเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วพอได้แถลงข่าวหลังจากนั้นออกไปแล้วเนี่ยกระแสกลับมาถ้าถ้านับในภาพรวมแล้วผมถือว่าดีนะครับ ในส่วนของตัวผมเองในเรื่องของเอ่อความชัดเจนหลังจากที่เราเข้าไปทำหน้าที่ของเราแล้วไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหาเรามาเรียบร้อยมาพิจารณาดูแล้วเนี่ย มันมันไม่ได้ทำให้เราหนักใจอะไร เราก็ทำข้อชี้แจงไปเรียบร้อยตามกำหนดเวลาที่เขาให้ไว้ก็คือตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ สิบห้า พฤศจิกาที่ผ่านมาก็นำไปส่งให้ทาง ดี เอส ไอ ของเขาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนผมผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมไป
เรียบร้อย
สมบูรณ์แล้วนะครับ
เขามีนัดอีกทีไหมคะ
มัน มัน คือจริงๆเอาตรงๆนะเราไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เลยเพราะชีวิตที่ผ่านมาทั้งชีวิตก็คือ อย่างที่รู้ๆกันนะผมไม่เคยมีความข้องเกี่ยวหรือว่าไปเกี่ยวข้องหรือว่ามีประสบการณ์เรื่องคดีความอะไรทั้งสิ้นเลยปฏิบัติตัวก็คือเป็นนักแสดงที่ทำมาหากินไปแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะหนักไปทางการทำงานด้านจิตอาสาเราจะหนักหนักไปทำในการทำเรื่องที่มันเป็นเรื่องเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับ กับกับบ้านเมืองเรากับสังคมเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเจอคดีอย่างเงี้ยในประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อในขั้นตอนของเราเนี่ยเราได้ทำในสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไปแล้วเนี่ยทีนี้มันต้องอยู่ทางพี่ๆทาง ดี เอส ไอ เขาแล้วฮะว่าผมไม่รู้ว่า ขั้นตอนการทำงานของเขาเขาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ หลังจากที่รับคำคำชี้แจงของเราแล้วเขาต้องไปดำเนินการยังไงต่ออะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำไปแล้วเนี่ยผมได้ทำหน้าที่ของผมไปเรียบร้อยแล้วมันต้องอยู่ที่พี่ๆเขาละครับว่า
อ่าบอกเขาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้นี่
หลังจากที่ผมชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วพี่เขาไปดำเนินงาน ดำเนินการยังไงต่อ
แต่เขาไม่ได้
แล้วก็แล้วก็ต้องใช้เวลาแค่ไหนแล้วหลังจากนั้นเขาจะเขาจะต้องบอกผมหรือผมจะต้องไปถามเขาอะไรผมยังไม่ทราบเหมือนกันฝากฝากพี่ๆน้องๆสื่อไปถามเขาหน่อยแล้วกันนะ
แต่เบื้องต้นก็คือยังไม่ได้อย่างพี่ป่าไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้เลยมีความกังวลไหมคะ
เอ่อถ้าในส่วนของ ข้อเท็จจริง ความถูกต้องความยุติธรรม ที่มันจะเกิดขึ้นผมไม่กังวลเลยผมไม่กังวลเลยเพราะว่า เราได้ทำหน้าที่ เอ่อที่มันถูกต้อง เอ่อเรารู้ฮะเรารู้คำว่าเรารู้ในที่นี้เนี่ยไม่ใช่รู้แค่คำพูดว่ารู้เรารู้โดยที่เรามีหลักฐานเรามีข้อเท็จจริงว่าเราไม่เกี่ยวข้องยังไงเราชี้แจงได้อย่างอย่างที่ อย่างที่มันเรามีความรู้สึกว่า เขาสงสัยอะไรอ่ะแล้วเราตอบได้ทุกข้อเหมือนอย่างที่พี่ๆน้องๆเราที่เราเจอกันครั้งที่แล้วสงสัยอะไรแล้วถามมาเราตอบได้ทุกข้อแล้วเราชี้แจงได้ทั้งหมดแค่นั้นเองที่เราใช้ชีวิตปกติผมคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราได้พูดได้ข้อเท็จจริงได้เอาเอาข้อเท็จจริงมาพูด พูดความจริงอ่ะพูดกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องมันไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องอะไรเพราะฉะนั้นผมไม่กังวลครับ
ครับ พี่พี่ฝากครับอย่างอย่างณตอนเนี้ยครับเรามีแบบว่าคิดว่าจะ
ส่ง
ให้ฟ้องฟ้องใครบ้างหรือยังแบบว่าอย่างเกียร์คีย์บอร์ดที่มาเม้นหรืออะไรเงี้ยอย่างที่ตอนนั้นเคยประกาศไว้ว่าแบบใครมาเม้นไอเนี้ยเออ
จะฟ้องกลับเลย
เอ
มีบ้างหรือยั่ง
อ จริงๆแล้วถ้าใครไม่ได้ทำอะไรจนเกินไปอย่างที่ผมบอกนะคนเรามันมีสามสามประเภทนะ
อืม
ประเภทหนึ่งก็คือเขาอ่านแล้วเขาใช้ข้อเท็จจริงประกอบ อีกข้อหนึ่งก็คือเอ่อคนที่ อ่าน อ่านแล้ว ไม่เชื่อ เขาเชื่อเรา อีกอีกคนหนึ่งประเภทที่ ผิดถูกก็ไม่รู้กูสัตว์กูสนุก
เออ
สนุกสนุกอย่างเดียวสนุกอย่างเดียวก็ต้องดูว่า
เออ
เอ่อผมเป็นคนที่โดยปกติแล้วเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยชอบพูด
อืม
ไม่ค่อยชอบเถียง ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบปะทะเพราะ
ทำเลย
อืม
ฉะนั้นอะไรที่เขาทำไปแล้วเนี่ยถ้าเราเงียบเราหยุด แล้วเราก็ ถ้าใครสงสัยเราก็เอาข้อสงสัยนั้นไปตอบ เอาหลักฐานไปตอบ บางคนเขาก็หยุดไปแล้วฮะแต่สำหรับใครที่ไม่หยุดหรือว่า เอ่อที่ทำอะไรที่มันเสียหายเกินไปหรืออะไรเงี้ยเราเราก็ค่อยค่อยไปว่ากันอีกทีแต่ณณเวลานี้ผมยังไม่ได้ดำเนินการอะไร
มีมีมี
แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์
cap cap ไว้บ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
มี cap cap ไว้บ้างไหมคะ
เพียบอะ <laughs> เพียบเพียบเลยผมอ่านดูแล้วก็เออแต่ว่าบางคนผมผมแคปไว้แล้วผมอ่านแล้วเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่า ผมเห็นใจเขานะแล้วก็รู้สึกสงสารว่า เขาเขาต้องหมดเวลาไปเท่าไหร่กับการมาตามอ่านเรื่องราวแล้วก็ไปนั่งเม้นไปนั่งทำอะไรที่มัน ที่เขาไม่ได้รู้ข้อเท็จจริง
บอกให้เขาเตรียมเงินไว้
มีอันไหนที่แบบ
มี
ยังไงไหม
มี
เออมัน
บอกให้เขาเตรียมเงินไว้ยังไงไหมคะ
ทนไม่ได้จริง
ไม่หรอกครับมัน
เตือนเตือนอีกสักรอบนึง
ไม่เป็นไรตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเราก็คือจริงๆแล้วผม ผมคิดว่า สุดท้ายแล้วความจริงมันก็คือความจริงแล้วก็ เป็นคนไม่ผูกใจเจ็บใครอ่ะเป็นคนมีความรู้สึกว่า เวลาโดนอะไรมากๆเข้าเรื่อยๆปั๊บเนี่ยถ้าเรานิ่งเราแข็งเราแข็งแรงพอเราเข้มแข็งพอถ้าเนื้อแท้เราดีพอมันไม่มันไม่น่าจะมีอะไรทำทำอะไรเราได้
ๆพี่แบบแสดงว่าคิดเหมือนกันว่ามันก็กระทบงานและก็ชื่อเสียงของเราเนาะอย่างหนังใหม่อย่างอะไรอย่างเงี้ย
มี มีฮะมันมีกระทบอยู่แล้วมันมีกระทบอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยพอความจริงมันปรากฏหรือเลือกพูดเฉพาะในสิ่งที่ควรพูด
ก็คิดเออ อืม
แล้วก็พูดในเวลาที่มันเหมาะสม
ค่ะ
อย่างที่พี่ๆน้องๆได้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 เจอกันแล้วเราก็ได้คุยกันพี่ๆน้องๆสื่อได้เจอกันแล้วเราได้คุยกันผมถือว่าเวลาเวลาเหล่านั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ผมก็พูดในสิ่งที่ ที่จริงๆแล้วคนที่ตั้งคำถามว่าอยากรู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรเพราะว่ามันมันจะเป็นมันเป็นประโยชน์กับสังคมด้วยมันเป็นประโยชน์ต่อตัวผมด้วยแล้วก็ได้เตือนสติกับคนที่ไม่ได้รู้จริงด้วยนะมันก็คือคำถามจากพี่ๆน้องๆสื่อเราทุกคนซึ่งพี่ๆน้องๆสื่อได้ทำหน้าที่ตรงนั้นกันไปแล้วแล้วผมก็ได้ตอบไปแล้วเราได้ทำหน้าที่ของพวกเรากันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพอพอมันมาถึงทุกวันนี้ ผมว่าไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นอ่ะผมถือกติว่า เรายืนอยู่เฉยๆอ่ะแล้วถ้ามีใครเอาน้ำมาสาดเราเราเปียกไปแล้วไงเราเปียกไปแล้วเราแค่รอให้มันแห้ง เรารอให้มันแห้งแล้วก็ผมเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วพอเรามันแห้งเสร็จปั๊บคนที่สาดเราเขาอาจจะละอายใจเขาอาจจะไม่พูดก็ได้ไม่มีใครหรอกครับที่ต้องการพูดเรื่องความผิดพลาดของตัวเองเขาอาจจะยอมรับผิดด้วยการเฉยแล้วก็ไม่พูดมันซ้ำไม่ทำผิดซ้ำแค่นั้นเองผมก็พอใจละในส่วนของตัวเองเนี่ยไม่ไม่ได้คิดว่า มันคือความคิดความแค้นที่จะต้องเอาคืนไม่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 มีอยู่ในหัวครับ
ที่บอกสิบห้าพฤศจิกายนคือล่าสุดใช่ไหม
อย่างบางเพจที่เขาเสนอ
สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาผม
คือล่าสุดที่เข้าไป
ผมทำผมทำข้อชี้แจงทั้งหมดแล้วก็ไปยื่นเรียบร้อย อย่างที่ผมลงในเฟซผมอะผมเข้าไปยื่นให้เขาเรียบร้อยแล้วเขาก็รับรับยื่นอะไรเรียบร้อยจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ที่ลงข่าวกันว่าผมเข้าไปสอบเทียบสามชั่วโมงจริงๆในวันที่เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ย การคุยเรื่องข้อกล่าวหากับพิมพ์ลายนิ้วมือประสบการณ์ใหม่อ่ะพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นผู้ต้องหา มันใช้เวลาตรงนั้นจริงๆแล้วผมว่ารวมๆแล้วไม่เกินสิบห้านาทีหรอกครับนอกนั้นก็คุยกันสัพเพเหระทั่วไปไม่ได้มีอะไร
พี่ปราบแล้วทาง
ผมไม่ได้เครียดอะไร
ทางอัยการเขาได้ฟ้องอะไรไหมครับพี่ปราบหรือว่าไม่เลย
ผมยังไม่ผมยังไม่ได้ทราบตามขั้นตอนที่ผมทราบจากที่ปรึกษาทางกฎหมายผมนะก็คือเมื่อเขาตั้งข้อกล่าวหาเราเราก็ไปชี้แจงข้อกล่าวหานั้นย้อนกลับไปที่
ไม่ทราบเหมือนกัน
ดี เอส ไอ ที่เขาตั้งข้อกล่าวหาเรา
ครับ
แล้วทาง ดี เอส ไอ เขาจะรวบรวมทั้งทั้งสำนวนอะไรตรงนั้นเองอ่ะถ้าเขาเห็นว่าเขาอ่านดูแล้วเขาคิดว่าข้อกล่าวหาที่ตั้งเราเนี่ยเขาจะส่งไปที่อัยการส่วนอัยการ เอ่อเขาอ่านดูแล้วทั้งการตั้งข้อกล่าวหาในเหตุผลที่ตั้งข้อกล่าวหากับเหตุผลที่เราที่เราให้ให้คำชี้แจงไปแล้วเนี่ยเขาก็ไป balance ก็เป็นหน้าที่ของเขาฮะว่าเขาจะเห็นควรฟ้องหรือไม่ฟ้องนะซึ่งขั้นตอนในเวลาตรงนี้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเขาตอนนี้เขาดำเนินการไปถึงไหนอะไรเนี่ยผมไม่ทราบเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้เลย
ครับ เออ
เนี่ยอย่างบางเพจอะค่ะที่เขานำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆ เป็นแบบข้อๆอย่างเงี้ยเขายัง
เอ่ยชื่อเพจไปเลย
อ่านั่นแหละเขาจะเขาจะ
รวบรวมผู้โดนฟ้อง
เขาเขาสรุปว่าพี่อะแบบยัง ให้พูดความจริงไม่หมด
อ่า
คือจริงๆผมพูดความจริงหมดละ ส่วนเขาเนี่ย เขาจะพูดยังไงมันก็เป็นสิ่งมันเป็นเรื่องของเขาอะนะเพียงแต่ว่า คนเราอะ อย่างผมพูดความจริงไปทั้งหมดแล้วผมยืนยันว่าผมพูดความจริงแล้วผมใช้หลักฐานที่เป็น คำชี้แจงข้อเท็จจริงที่พูดไปนะครับส่วนใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ผมยืนยันว่าเขามีสิทธิ์จะพูดฮะ เขามีสิทธิ์จะพูดส่วนการคำพูดของเขาเขามีหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริงที่มานำเสนอหรือเปล่าอันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปไปตรวจสอบจากเขาว่าเขาเขามีอย่างที่ผมมีไหมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่างที่ผมเนี่ยผมเป็นคนที่บอกว่าเวลาผมพูดอะไรผมเป็นพูดตามข้อเท็จจริงแล้วผมมีหลักฐานของผมแล้วก็ผมพร้อมจะชี้แจงด้วยหลักฐานนั้นพร้อมจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูด ต้องถามกลับไปที่เขาว่าเขาอย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้ผมเห็นเงียบไปแล้วนะเขาอาจจะมีเรื่องอื่นกันหรือเปล่าไม่รู้เขาเขาเขาอาจจะมี ภารกิจอื่นหรือเปล่าที่เขาเขาอาจจะมีภารกิจท่วมหัวเขาในการที่จะไปกล่าวหาคนนู้นกล่าวหาคนนี้ไปทำอะไรไปตามเรื่องตามราวเขาแต่ไม่ใช่เฉพาะผมแล้วครับผมเชื่อว่าการที่เขาไปทำ ไม่ใช่เฉพาะเขา ไม่ใช่เฉพาะกับผม หรือไม่ใช่เฉพาะตัวเขานะใครก็ได้ที่จะกล่าวหาใครมีสิทธิ์หมดฮะคุณมีสิทธิ์ตามตามรัฐธรรมนูญไทยคุณมีสิทธิ์กล่าวหาหมดแต่ อย่าลืมว่าคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ และต้องรับผิดชอบในในสิ่งที่ที่คุณได้กล่าวหาคุณพูดอะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นมันมันมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ออกไปจากตัวคุณซึ่งถ้ามันมีผลกระทบต่อชีวิตของคนอื่นเขานั่นก็คือคุณต้องรับผิดชอบ
ได้เข้าไปเยี่ยมคุณจิมมี่บ้าง
ไม่มี
ผมไปเยี่ยมทุกวันทุกวันที่มีโอกาสไปเยี่ยมอันเนี้ยประชุมเอเปกหยุดห้าวัน เครียดเลยเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า
เขากำลังใจดีไหม
เออผมเข้าใจว่า น้องบอกผมว่า อย่าคิดอะไรมากคิดว่าเข้าไปปฏิบัติธรรม แค่นั้นเองเพราะว่าผมว่าผมว่าจริงๆผมนะสภาพจิตใจผมว่าผมน่าจะหนักหนักกว่าเขาตอนแรกๆเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย คือเขารู้ตั้งแต่วันที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ว่าเขาเกี่ยวข้องในแบบไหนซึ่งมันเป็นการเกี่ยวข้องที่เขาต้องยอมรับมันให้ได้เพราะว่า เขาก็พูดนะว่าเขาไม่มีใคร ไม่มีใครเลือกให้เขา กับกับชีวิตสมรสในครั้งนั้นเขาเป็นคนเลือกเองเพราะฉะนั้น เมื่อมันมีผลกระทบมาจากการ ที่มีปัญหาข้อเดียวคือการเลือกคู่สมรส มันคือข้อผิดพลาดของเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นแค่นั้นเองส่วนในในส่วนของเรื่องคดีความเขาก็ไม่ได้หนักใจอะไรเลยเพราะว่า เขาก็พร้อมที่จะชี้แจงเขามีหลักฐานเขาก็เขาบอกเขามีเขาพร้อมทุกอย่างว่าว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องยังไงส่วนที่มันเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาเป็น ภรรยาอดีตภรรยาแค่นั้นเองผมว่าอันนั้นผมจะตอบแทนเขาไม่ได้เพราะว่าหลักฐานอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรก คำว่าไม่รู้ไม่รู้จักธุรกิจนี้คือไม่รู้จักจริงๆ แล้วไม่เกี่ยวข้องคือผมไม่เกี่ยวข้องจริงๆ เอ่อขั้นตอนความเป็นมาเป็นไปในเรื่องของ เอ่อทรัพย์สินของเขากับคู่สมรสเก่าเขาเป็นยังไงผมไม่รู้จริงๆอันนี้ต้องแล้วแต่เขาที่จะไปชี้แจงนะครับซึ่งเขาก็มั่นใจว่าเขาชี้แจงได้ซึ่งเราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจเขาเพราะว่าในส่วนของผมนั่นก็คือผม เหมือนคนเข้ามารับ มารับช่วงชีวิตกันต่อมาดูแลกันต่อหลังจากที่ เขาได้จบเรื่องราวกับชีวิตเก่าของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตเก่าเขาต้องเป็นคนเคลียร์ของเขาส่วนในชีวิตใหม่ของเขาเนี่ยที่เกิดขึ้นมากับผมเนี่ย ถ้าผมเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือมันมีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับผมแล้วผมไปผิดตรงไหนเนี่ยผมพร้อมชี้แจงหมดเลยถ้าถ้าจะถ้าจะมากล่าวหาผมเนี่ยผมพร้อมชี้แจงหมดเลยแล้วก็ในตัวของเขาเนี่ยหลังจากที่เขามาใช้ชีวิตกับผมเนี่ยเขามีอะไรที่เข้ามามาเกื้อกูลทำให้ชีวิตผมดีขึ้นหรือมาทำอะไรเอามาได้เลยผมพร้อมชี้แจงหมดได้เลยได้ได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าผมก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่าเอ่อการใช้ชีวิตของผมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการใช้ชีวิต ผมว่าเป็นแค่ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทำมาหากินแบบปกติสุขไม่เบียดเบียนใครไม่คดโกงใครเพราะฉะนั้นใครจะมาใช้ชีวิตกับผมก็ต้องมีข้อเขาเรียกว่ามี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 กฎกติกาข้อนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาเขา เขาก็ไม่ได้หนักใจอะไรเขาในส่วนของเราเราก็แค่ให้กำลังใจเขาแค่นั้นเอง
คือเขายังตอบไม่ได้ใช่ไหมคะว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าคดีถึงจะสิ้นสุดหรือศาล
อย่างก่อน
ระบบผมว่าพวกเราพวกเราน่าจะรู้ดีกว่าผมอีกในเรื่องของเงื่อนไขเรื่องเรื่องกติกาเรื่องอะไรอะระยะเวลาวิธีการทำงานของหน่วยงานรัฐบ้านเราว่าเขามีขั้นตอนกันยังไงอันนั้นเราไม่ก้าวล่วงผมไม่รู้นะว่าเขามีขั้นตอนว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงเนื่องจากอย่างที่บอกว่าผมไม่มีประสบการณ์เลย ไม่มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้น มันคืออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันแค่แค่ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ยังงงไม่เลิกเลย
พี่ป๋องมีข้อไหนที่ชี้แจงไว้เป็นพิเศษไหมคะที่บอก
อ๋อ
commentator
ของพี่ใช่ไหม
แบบเปิดเปิดเผยได้ไหมข้อไหนที่อยากจะชี้แจงพิเศษ
ของพี่ ของพี่ ของพี่เปิดเผยได้หมดทุกข้อเลย
ค่ะที่จะยกยกหน่อยยกหน่อย
ของเขาเนี่ย ของเขาเนี่ยข้อเดียวเลย ที่เขากล่าวหาพี่ก็คือ เอ่อ ในส่วนของการฉ้อโกงหรือความความเกี่ยวข้องกับธุรกิจ forex3d กับกิจการกับกับการทำธุรกรรมเรื่องนี้พี่ไม่เกี่ยวข้องเขาบอกพี่ไม่เกี่ยว พี่มีการแบบว่า เอ่อเทรดเขาเรียกเทรดใช่ไหมเทรดอะไรไหมไม่เกี่ยวมีบัญชีเข้าไปเกี่ยวชื่ออะไรเกี่ยวข้องไปชักชวนคนเล่นไหมไม่เกี่ยวมีเงินทองอะไรเกี่ยวกับธุรกิจในธุรกิจ forex3d นี้ไหลเข้ามาที่บัญชีพี่ไหมไม่เกี่ยว มีเงินพี่เข้าไปที่เกี่ยวกับคนที่เล่นในธุรกิจเทรด forex3d ไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วผมถามว่าแล้วผมไปเกี่ยวกับคดีฟอกเงินได้ยังไงแค่ได้เขาบอกว่าข้อเดียวเท่านั้นก็คือ ความสัมพันธ์ของผม ที่มีกับน้อง น้องกีนะครับ แล้วผมไปขับรถคันที่เขาเชื่อว่าได้มาจากการกระทำความผิดของอภิรักษ์ ของอภิรักษ์ซึ่งเอามาให้กีครอบครองแล้วในระหว่างที่กีครอบครองรถคันนี้อยู่ผมไปขับรถคันนี้ให้เขาไปเคลื่อนย้ายจากจุดจุดหนึ่งไปอีกจุดจุดหนึ่งแค่นั้นเองอย่างอื่นผมไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยผมแค่
รถก็ไม่เกี่ยว
รถก็ไม่เกี่ยวรถก็มันอยู่มันเฉยๆรถไม่ได้ถูกขายทรัพย์มันอยู่มันอยู่นิ่งๆไม่ได้ถูกขายหรือถูกแปลสภาพหรือถูก
ก็รอ จะได้
มาเอื้อประโยชน์อะไรกับผมอะให้ผมได้ผลประโยชน์นั้นไม่มีเลยเขาก็บอกไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมก็แค่ชี้แจงว่า
ไม่จะปิด
ทำไมผมถึงขับรถคันนั้นในวันนั้นแค่นั้นเองซึ่งผมทำผมทำให้เขาไปแล้วแค่นั้นเอง ครับ
พี่ปราบครับ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าการชี้แจงของผมที่บอกว่าผมขับรถคันนั้นยังไงยังไงยังไงผมยังไม่ได้ชี้แจงเป็น paper ไปให้เขาผมก็เลยชี้แจงเป็น paper ไปให้เขาแค่นั้นเอง
พี่ปราบครับจากเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมาณตอนนี้พี่เครียดมามีภาวะเครียดหรือแบบว่าสบายใจเลยหรือตอนนี้เลย
ผมว่าผม
ทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาเนี่ย
ผมว่าผมสบายใจตั้งแต่ที่เจอพี่ๆน้องๆเราตอนนั้นแล้วนะก็คือผมคุยผม
อ่า
ผมแคร์ถามว่าผมแคร์แคร์ใครอ่ะ เออผมแคร์พี่ๆน้องๆสื่อนะไม่ใช่ไม่แคร์เพราะว่า ผมไม่มีอาชีพอื่นอ่ะ เออผมมีอาชีพแค่อาชีพอาชีพแสดงอ่ะแล้วถ้าถ้าคนในวงการ
ก็ก็เลย
บันเทิงด้วยกันไม่เข้าใจเราหรือว่าก้ำกึ่งเอ๊ะมันยังไงวะ ที่เห็นมา ยี่สิบสามสิบ ปีก็ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวข้องแต่ผมเชื่อผมเชื่อแล้วก็เข้าใจไม่ใช่เฉพาะสื่อหรอกพี่น้องหลายๆคน มันเป็นเรื่องแม้แต่เจ้าหน้าที่เอง ที่เขาตั้งข้อกล่าวหาผมผมว่าผมก็เข้าใจนะว่า มันเกิดมาจาก เอ่อมันจะเป็นไปได้เหรออ่าความคิดคนเป็นไปได้หรือเปล่านะกับคนที่ ปัจจุบันนี้ เป็นสามีของกีอ่ะ แล้วกีเนี่ยเขาเป็นอดีตภรรยาของคนที่ทำธุรกิจที่เป็นที่เป็นตัวต้นเหตุอ่ะ เป็นผู้ต้องหาหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้ว มันต้องมันต้องมันมันมีสิทธิ์จะสงสัยเราไหมมีสิทธิ์ผมว่ามีมีสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีสิทธิ์สงสัยแต่ถ้าถามกันแบบดีๆตรงๆไม่ใช่ซัดกันแบบ เล่นกันหนักเลยอ่ะเออซึ่ง ผมไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ใช่คือคือผมไม่พร้อมจะไป ไม่ประพฤติตัวด้วยที่จะไปทะเลาะกับทุกทุกคำกล่าวหา
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยรอบอกว่ารอให้มันจังหวะที่มันเหมาะสมแล้วก็ให้พูดทีเดียวซึ่งหลังจากพูดไปแล้วผมสบายใจผมถือว่าผมได้คลายข้อสงสัยกับพี่ๆน้องๆผมแล้วแล้วก็ในส่วนของทางกฎหมายเขาข้องใจผมเรื่องขับเรื่องการขับรถนั้นผมก็ไขข้อข้องใจให้เขาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องฝากพี่ๆน้องๆเราแหละว่าถามพี่ๆเขาพี่ๆเขาคงดำเนินการอยู่แล้วแต่ว่าถามผมผมไม่มีคำตอบไงว่าเขาใช้เวลาแค่ไหนอะไรยังไงแต่ในระหว่างนี้ถามว่าถ้ามันชัดเจนเร็วๆเท่าไหร่ก็ยิ่งดีฮะมันก็ยิ่งเราจะได้ออกมาให้ดูกันไงว่าโอเคพี่หลังจากที่เขากล่าวหาเราเขาข้องใจสงสัยเราชี้แจงเขาแล้วพี่ๆเขาก็บอกว่าโอเคเคลียร์แล้วอะไรเงี้ยมันก็มันก็ได้จบ
โอเค อ่ะพี่ปราบครับ
ครั้งที่แล้วบอกว่าผลกระทบเรื่องงานหลังจากเคลียร์ไปดีขึ้นไหมคะ
ดีนะก็ผมว่าผมก็ผมก็ดีขึ้นนะก็คือ ละครบางเรื่องที่กำลังเตรียมตัวจะเปิดกล้องก็ดำเนินการต่อก็ fitting ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็นัดคิวถ่ายก็คือดำเนินการปกติเรียบร้อย
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีเบรก
มีมีฮะก็มีก็มีอยู่บ้างก็มีครับแต่ทีเนี้ย ไอ้เรื่องที่เรารู้และติดต่อมาแล้วเนี่ยเขาดำเนินการต่อ แล้วเราได้ทำงานต่อแล้ว แต่ในบางเรื่อง ที่เราก็ยังไม่ได้รับการติดต่อแบบ แบบเป็นทางการแต่ว่าเคยพูดคุยกันไว้ หรือว่ามีมีคำพูดอะไรที่ที่อ่าที่เคยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจะเปิดเรื่องเราก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยังเราก็ไม่รู้ว่าเขาดำเนินการยังไงต่ออันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราจะรู้เฉพาะสิ่งที่เขาติดต่อมาแบบเป็นทางการนะครับส่วนในส่วนของอย่างอื่นผมว่า ในความรู้สึกผมว่า เอ่อน่าจะเหมือนเหมือนกันมั้งเพราะอย่าง เอ่อผู้บริหารช่องแปดเอ่ยหรือผู้บริหารช่องวันเอ่ยเวลาผมไปเจอเขาบอกไม่มีอะไรก็เคลียร์แล้วนี่เคลียร์ก็เข้าใจแล้วเออถามว่าเขารู้กันอยู่แล้วไหมว่าผมเป็นยังไงเขาบอกเขารู้อยู่แล้วเขาเขาเขามั่นใจในตัวผมอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เขารอแค่ว่าทำไมปราบมึงไม่พูดสักทีปราบมึงควรจะพูดบ้างนะควรจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า อย่าปล่อยให้คนเขาเข้าใจผิดเพราะว่าอย่าลืมนะว่าฐานแฟนละครของของพวกเราก็คือชาวบ้านที่เขาไม่รู้เขาเสพแค่ข่าวเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดออกไปบ้างเนี่ยมันน่าจะเป็นผลดีกับเราอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกแหละครับผมก็คิดว่า เอ่อผมอาจจะใจเย็นไปนิดนึงแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็เลยช้ำมันก็เลยเปียกไปทั้งตัวแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแห้งแล้วเนาะเริ่มแห้งแล้ว
นะอยากอยากให้พี่ปราบช่วยเคลียร์ให้จิกิหน่อยค่ะแบบเหมือนบางเพจอ่ะเขาจะบอกว่า
ท้ายแล้วเนาะ
ได้
จิกิแบบมีซ่อนสมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อะไรนะฮะจิกีทำไมอ๋อซ่อนสมบัติ
ซ่อน ซ่อนเออ
จิกีซ่อนสมบัติเอ่อ คือเอาง่ายๆในส่วนของตัวผมเอง ถ้าเป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับตัวเขา ผมว่าให้เขาออกมาเคลียร์ ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวเขาคงได้ออกมาเคลียร์ในส่วนของตัวเขาส่วนการซ่อนสมบัติอะไรยังไงหรือไม่ ผมอยู่ตรงเนี้ยเขามาใช้ชีวิตอยู่กับผมเนี่ยปีกว่าเนี่ย เอ่อ สิ่งที่ผมต้องทำอยู่ก็คือผม ก็อย่างที่เห็นนะก็คือ นั่งทำขนมขายช่วยผมในเรื่องรายได้ก็อย่างที่เห็นทำกับข้าวมั่งทำขนมแล้วก็มาดูแลผมมาขับรถให้ผม แล้วก็ ครอบครัวเขาผมก็ดูแลนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันหนักๆสาหัสอยู่แม้แต่ทุกวันนี้เขาอยู่ข้างในไม่ใช่ไม่มีค่ามันมันมัน
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มันก็มีภาระค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นภาระที่ข้างนอกที่เขารับผิดชอบอยู่หรือตัวที่เขาอยู่ข้างในเขาเขาเขาช่วยหารายได้อะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น เอ่อในส่วนผมตอบในในส่วนตัวผมเองผมไม่ตอบแทนเขา ผมอยู่ตรงนี้ผมรู้ว่าเขาเขาไม่มีอะไรเขามีเขามีมาแค่ร่างที่มันบอบช้ำแล้วก็สภาพจิตใจที่มันย่ำแย่แต่ผมมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลาปีปีกว่าๆที่อยู่กับผมมามาใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย ผมมั่นใจว่าเขามีความสุขผมให้ความสุขเขาได้แล้วก็ชีวิตผมเองก็ผมก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นภาวะของผมว่าเป็นเป็นกรรมเก่าอ่ะ
แค่ของ แค่ของแสดงว่า
มันน่าจะเป็นกรรมเก่า
ตอนนี้พี่ปราบก็คือดูแลทั้งครอบครัวคุณจิ๊กกี่
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ ทั้งหมดเลยเพราะว่า สัจจะผมบอกแล้วว่าผม ผมผมเชื่อผมเชื่อมั่นว่าคนเราอ่ะ ถ้าทำอะไรไม่ได้อย่าพูด ถ้าพูดแล้วต้องทำ เมื่อทำจนสุดความสามารถ ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าทำจนสุดความสามารถจนสุดสายป่านแล้ว
ยี่สิบ
จะไม่มีใครว่าเราได้เราต้องทำพูดพูดอะไรไว้ต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองต้องเคารพตัวเองต้องเคารพคำพูดตัวเอง ถ้าไม่เคารพคำพูดตัวเองไม่ถือสัจจะเป็นสิ่งสำคัญให้กับตัวเองแล้วเนี่ย ผมว่าอยู่อยู่ไปมันชีวิตมันก็ไร้ค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมผมมีความรู้สึกว่า ผมรับปากอะไรไว้เนี่ย คือผมทำก่อนรับปาก ผมต้อง คนเรามันต้องทดสอบก่อนนะว่าตัวเองไหวแค่ไหนทำได้ไหมก่อนที่ก่อนที่มันต้องดูกำลังตัวเองก่อนที่จะเข้าไปทำอะไรนะครับในบางเรื่อง อย่างกรณีครอบครัวของเขาเนี่ย ผมไม่สามารถจะดูแลได้ได้อย่างสมัยที่เขา เขาอยู่เป็นครอบครัวกับกับในอดีตของเขาผมดูแลไม่ได้อย่างนั้นหรอกครับแต่ว่า เอ่อผมก็จะดูแลในในสุดความสามารถของผมที่ผมทำได้แล้วก็ก็ต้องกลับไปว่า กีก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ที่ร่ำรวยมีฐานะเขาผ่านความยากลำบากมาแล้วเหมือนกันเหมือนผมผมก็ผ่านความยากลำบากมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะใช้ชีวิตกลับมาลำบากและเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันอีกสักครั้งผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัส
นับวันรอไหมคะที่เขาจะออก
รอครับผมรอทุกวันแล้วก็ แล้วก็รอด้วยความหวังแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นว่า เอ่อพอถึงเวลาคนเรามันมี timing มันมีเวลาอยู่ ซึ่งเราบอกอย่างที่บอกอะเราไม่มีประสบการณ์ เราไม่รู้ว่าเวลานั้นมันคือเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลานั้นมันมาถึงปั๊บเนี่ย เขาก็จะได้พิสูจน์ตัวเขาเอง ผมรอให้เขาแค่พิสูจน์ตัวเองนะไม่ได้ ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อจะไป ลบราฆ่าฟันกับใคร พิสูจน์ตัวเองเพื่อเขาจะได้ คือมันเป็นมันเหมือนเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตของเขาใหม่ แบบแบบภาคภูมิใจไปไหนมาไหน ผมว่าทุกวันนี้ถ้าในทางกฎหมายบ้านเราก็คือเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เขายังไม่ได้ถูกตัดสินใช่ไหมแต่มันมันแปลกนิดนึงคือผู้บริสุทธิ์บ้านเราก็คือถ้าถ้ายังไม่ดำเนินการตามขั้นตอนแต่กฎหมายยังไม่ได้ตัดสินเนี่ย ก็ยังต้องเข้าไปพักอยู่ในนั้น <laughs> มัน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 ทรมานตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเอง ครับขอบคุณครับ
โอเคยังสบายใจยัง
นี่ อาอาการอาการเนี้ย ต้องทำกัน